สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสองหนึ่ง จุดนะครับ ลดลงไป สองจุดสามสอง จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ ก็ลดลงมาเหลืออยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านบาทเศษๆโดยทางด้านของดัชนีนะครับ ในวันนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะทะลุนะครับ ขึ้นไปเหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้นะครับ โดยระหว่างวันเองก็เป็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ สลับบวกลบกันก่อนที่ตอนช่วงท้ายๆนั้นนะครับ ดัชนีก็จะมีการอ่อนตัวกันลงมา แล้วก็ลงไปติดลบไปเล็กน้อย ซึ่งในตอนช่วงเช้าทางด้านของสสอ.นะครับ หรือว่าสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมก็มีการรายงานดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็ปรากฏว่าออกมาติดลบไป หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านะครับ ก็เป็นการหดตัวต่อเนื่อง ส่วนยอดขายรถยนต์นะครับ ในประเทศนะของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เดือนเดียวกันก็ปรากฏว่าติดลบต่อเนื่องเป็นเดือนที่สองนะครับ ซึ่งตัวนี้เองก็อาจจะเป็นประเด็นนะครับ ที่ทำให้ตลาดหุ้นในวันนี้ก็ดูไม่ค่อยที่จะสดใสสักเท่าไหร่ ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้นะครับ ก็เป็นการปรับลดลงนะครับ เกือบจะทุกตลาดเลยนะฮะ ก็กดดันมาจากทางด้านของตัวบอนด์ยิลด์ของสหรัฐนะครับ ที่มีการดีดตัวขึ้นสูงสุดในรอบกว่า สิบสี่ เดือนด้วยกัน แล้วก็อีกประเด็นนึงก็คือนักลงทุนก็ยังจับตาดูเรื่องของการแถลงแผนการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของประธานาธิบดีโจไบเดน ซึ่งอันนี้ก็วงเงินกว่า สาม ล้านล้านเหรียญด้วยกันนะครับ ซึ่งก็จะมีการแถลงกันในวันนี้ โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของกลุ่มเหล็ก กลุ่มของใช้ส่วนบุคคล แล้วก็กลุ่มพลังงาน ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้ก็คือกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มท่องเที่ยวโรงแรม การเงิน ยานยนต์ ค้าปลีก และก็กลุ่มวัสดุก่อสร้าง โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของหุ้น INOX นะครับ หรือว่า POSCO INOX นะครับ วันนี้ขึ้นมาถึง ยี่สิบเอ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการตั้งเป้ายอดขายในปี หกสี่ นี้นะครับ ก็ว่าคาดว่าน่าจะโตเกินกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ได้อานิสงส์มาจากธุรกิจยานยนต์นะครับ ที่ก็มีการค่อยๆทยอยฟื้นตัวกันขึ้นมา แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีการตั้งงบลงทุนกว่า ห้าร้อย ล้านบาท เพื่อที่จะขยายกำลังการผลิตของ บริษัทด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยทางด้านของฐานะทางการเงินนะครับของตัว INOX เองก็ถือว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับเป็นสถานะเนี่ยเป็น บริษัท Net Cash ด้วยนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ราคาหุ้นวันนี้ พุ่งไปค่อนข้างจะแรงมากเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของหุ้น Comwell นะครับวันนี้บวกขึ้นมา สิบสามจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการคาดการณ์ว่ากำไรนะจะเติบโตกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วก็มีกระแสข่าวนะครับว่ามีทางด้านของบริษัทผลิตสายไฟรายใหญ่นะฮะสนใจที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจด้วย ส่วนทางด้านของหุ้น Next นะครับหรือว่า Next Capital นะครับก็วันนี้เนี่ย บวกขึ้นมา สิบสี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ได้อานิสงส์นะครับมาจากเรื่องของความชัดเจนนะของ อี วี นั่นเองนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าทางด้านของรถเมล์ไฟฟ้านั้นนะฮะก็จะเริ่มนะส่งมอบได้ในช่วงของ กลางปีนี้นั่นเอง ขณะที่ทางด้านของตัว อี เอ นะวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ สามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ทางด้านของหุ้นสามารถนะครับวันนี้บวกขึ้นมา หกจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ มีการคาดการณ์กันนะครับผู้บริหารคาดการณ์นะครับว่าทางด้านของ แนวโน้มนะครับผลการดำเนินงานในปีนี้ก็จะกลับมา turnaround กันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านของ Samtel นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็มีการตั้งเป้านะครับว่า จะสามารถได้งานใหม่นะครับก็อันนี้ก็มูลค่านะสูงถึงกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทด้วยกันนะครับก็ โดยรวมๆนะฮะก็เลยส่งผลให้ทางด้านของ ทางด้านของ สามารถนะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของ อาร์ เอส นะครับวันนี้บวกขึ้นมา ห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นวันนี้บวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมี Open House นะครับแล้วก็เปิดตัวผลิตภัณฑ์นะครับที่เกี่ยวข้องกับกัญชงกัญชานะฮะวันนี้ก็เลยมีการเก็งกำไรกันขึ้นมา ส่วน เซเว่น Up นะครับหรือว่า Seven Utilities นะครับวันนี้ก็ บวกขึ้นมาได้ หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้บริหารก็มีการคาดการณ์นะครับว่ารายได้ในปีนี้เนี่ยจะโตนะฮะโตถึงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ ธุรกิจ น้ำนะฮะก็เป็นธุรกิจที่จะสร้างรายได้ขึ้นมาได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับแล้วก็ยังมีประเด็นที่ ผู้บริหารนะครับรายใหญ่นะซึ่งก็เป็นอดีตของ ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็มีการซื้อหุ้นนะเก็บหุ้นไปเพิ่มเติมกันด้วย ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ Delta นะครับวันนี้ติดลบไป สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับติดลบไปฮะเมื่อวานบวกขึ้นมานะครับขึ้นมาค่อนข้างแรงนะวันนี้ก็กลับลงมาติดลบกันอีกครั้งหนึ่งนะในส่วนของตัว Delta ส่วนทางด้านของหุ้นอื่นๆนะครับที่ถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ เมื่อวานนี้นะครับปรับขึ้นมาได้ค่อนข้างแรงนะครับก็มีทางด้านของตัวไทยคมนะครับติดลบไป ห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ อมนะติดลบไป สี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ บี อาร์ ติดลบไป สี่จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เอ็น อาร์ เอฟ ติดลบไป สามจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เอ แซ นะครับติดลบไป สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ธานีนะฮะติดลบไป สามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งแต่ละหุ้นเองก็ไม่ได้มีข่าวที่เป็นประเด็นลบนะครับกดดัน อย่างมีนัยสำคัญนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรกันออกมานะครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้าขึ้นไปค่อนข้างแรงเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของหุ้นเดินเรือนะครับก็ มีทางด้านของ ที ที เอ นะครับติดลบไป สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พี เอส แอล นะครับติดลบไป สามจุด แปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ปรับลงนะตามดัชนีค่าระวางเรือที่มีการย่อตัวกันลงมานะครับก็หลังจากที่คลองสุเอซนั้นกลับมาเปิดสัญจรได้อีกครั้งหนึ่งนะครับตัวค่าระวางเรือที่ช่วงก่อนหน้านี้ขึ้นไปแรงๆนะวันนี้ก็ ทางด้านของ ช่วงนี้นะก็เลยมีการปรับตัวลดลงมานั่นเอง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ